สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึง การเข้าถึงตัวตนหลากหลายมิติของเรานะคะ ที่นี่ช่วงเวลานี้กำลังของพลังงานแสงสว่างและความสั่นสะเทือนในระดับสูงจากจักรวาลกำลังลงมาสู่โลกอย่างมหาศาล การเลื่อนระดับไปสู่มิติที่ 5 และมิติที่สูงขึ้น และเป็นตัวตนในมิติที่สูงขึ้นของตัวเราเอง การยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของตัวเรา เราจะยกระดับไปพร้อมกับคลื่นความสั่นสะเทือนของบุคคลอื่นที่เป็นผู้นำทั้งหลาย อันดับแรกต้องได้รับการเผชิญหน้าจากความมืดก่อน และหลังจากนั้นแสงสว่างจากภายในของเราจะค่อยๆส่องแสงออกมา เพื่อคลีนเคลียร์ชำระล้างพลังงานด้านมืดของเรา และแสงสว่างของเราจะสามารถส่องแสงเจิดจรัสขึ้นมาได้ และหลังจากนั้นเราก็จะสามารถสื่อสารกับตัวตนที่อยู่ในมิติที่สูงขึ้น หรือ Higher self ของเราเอง เราก็จะเริ่มตระหนักรู้ว่าตัวตนที่อยู่ในมิติ 3 ของเรา สามารถเชื่อมต่อและดาวน์โหลดกับตัวตนหลากมิติที่สูงขึ้นได้ จะทำให้เราสามารถกลายเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนทั้งหมดของตัวเราเองได้ง่ายขึ้น ตัวตนหลากมิติของเราแท้จริงแล้วก็คือตัวตนของเรา และเราก็เป็นหนึ่งในหน่วยย่อยของตัวตนรูปธรรมชั้นสูงนั้น เมื่อเรารู้แน่ชัด เราก็จะผสานรวมกับตัวตนหลากมิติของเราได้ง่ายขึ้น การประสานรวมกันนั้นอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย กายเนื้อของเราในมิติที่ 3 เช่น น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้น หรือลดลง รูปร่างอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย การทานอาหารหรือการนอนหลับก็จะเปลี่ยนไป เริ่มแรกของการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดอาการเล็กน้อย เพราะร่างกายของเราต้องการที่จะปรับและเตรียมความพร้อมสำหรับเราให้ได้รับพลังงานที่สั่นสะเทือนสูงที่จะลงมากระทบกับเราได้ และเมื่อเราพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับมิติ ตัวตนมิติที่สูงขึ้น ร่างกายเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือเราจะเริ่มไม่สบาย เกิดการเจ็บป่วย และเมื่อเราตระหนักรู้ว่านี่คือการ up level เราจะสามารถลดความกลัว ความกังวลได้ และการเชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้นของเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น ด้วยรักขอบคุณค่ะ